จะทรงงานหนักยิ่งในแผ่นดินจนแทบไม่มีเวลาเพื่อความสำราญพระราชฤทัยส่วนพระองค์หากทรงมีเวลาเพื่อพระบรมราชชนนีอยู่เนืองนิดทรงใส่พระราชฤทัยเป็นที่ยิ่งในทุกเรื่องราวของสมเด็จพระบรมราชชนนีไม่เคยทรงละเลยที่จะแสดงออกซึ่งความรักใคร่ความเอื้ออาทรความผูกพันระหว่างแม่กับลูกทุกครั้งที่มีโอกาส
มาตอนหนึ่ง หมอเขาบอกมา แล้วก็โทรศัพท์ มาบอกว่า สมเด็จท่าน อาการไม่ดี ก็เลยไปเฝ้า ไปเฝ้าแล้ว ก็เห็นว่าอาการดีขึ้นบ้าง แล้วก็ท่านลืมพระเนตรท่านเห็นเออ กลับบ้านไปสักที มา มาอยู่นานแล้วกลับบ้าน ก็กลับบ้าน แต่วันรุ่งขึ้นหมอก็บอกว่าไม่ดี ต้องเข้าโรงพยาบาล ในที่สุดก็เลยไปเฝ้าที่โรงพยาบาล เกือบทุกวัน และ พระอาการก็ไม่ค่อยดีนัก เพราะว่าไม่ไม่มีทางที่จะถวายเยียวยา หมอก็ทำเต็มที่ ก็เยียวยาอะไรไม่ได้ จนสวรรคตแต่ว่าเมื่อสวรรคตก็ดีใจอยู่อย่างว่า ลูกของท่านทั้งสองก็อยู่ด้วยจับพระหัตถ์อยู่ และ หลานที่ท่านรักที่สุดเพราะว่าท่านเลี้ยงมาแล้วหลานนั้นก็เลี้ยงท่านมา ก็มาจับพระหัตถ์ด้วยก็สามคน แล้วก็ท่านก็สวรรคตอย่างเรียกว่าอย่างสงบ สมเด็จท่านเคยรับสั่ง นานแล้ว อย่างน้อยสิบปี รับสั่งว่าแม่นี่นะเกิดแก่มาก จะตายเมื่อไหร่ก็ได้ แล้วตายแล้วห้ามร้องไห้ ไม่ให้ร้องไห้เพราะเป็นของธรรมดา คนเราก็ต้องตาย ฉะนั้น ที่ท่านสิ้น และก็ได้เห็นความ รัก ความนับถือ ที่ คนทั้งชาติมีต่อท่านก็ปลื้มใจ ปลื้มใจว่ามีแม่ที่คนรัก ที่ถือว่าท่านเป็น เป็นสมเด็จย่า
เป็นความรักที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ที่เคยเคยเห็นมานะคะ
เปรียบไม่ได้เลย บอกไม่ถูกยิ่งกว่าพ่อยิ่งกว่าแม่ ความผูกพันที่เรามีต่อท่าน อยากจะทำอะไรถวายท่านทุกๆอย่างที่ท่าน ทรงโปรด
หาอะไรจะเปรียบไม่มีแล้ว น้ำพระทัยก็หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วอย่างนี้
เกิดชาติหน้าฉันใดขอให้ได้เกิดเป็นข้าของทุกๆชาติไป
แม้เสด็จลาล่วงสู่สวรรคาลัย ประทับอยู่บนฟากฟ้าสุราลัย ทว่า สมาชิกทุกพระองค์ในราชสกุลมหิดล ได้ทรงดำรงพระองค์เดินตามรอยเท้าพ่อและแม่ สืบสานพระราชปณิธาน ในสมเด็จพระบรมราชชนก และสมเด็จพระบรมราชชนนี ฉันเดินตามรอยเท้าอันรวดเร็วของพ่อโดยไม่หยุด ผ่านเข้าไปในป่าใหญ่น่ากลัวทึบ แผ่ไปโดยไม่มีที่สิ้นสุด มืดและกว้าง มีต้นไม้ใหญ่ๆเหมือนหอคอยที่เข้มแข็ง พ่อจ๋า ลูกหิวจะตายอยู่แล้วและเหนื่อยด้วย ดูสิจ๊ะ เลือดไหลออกมาจากเท้าทั้งสองที่บาดเจ็บของลูก ลูกกลัวงูเสือและหมาป่า พ่อจ๋า เราจะถึงจุดหมายปลายทางไหม ลูกเอ๋ย ในโลกนี้ไม่มีที่ไหนดอกที่มีความรื่นรมและความสบายสำหรับเจ้า ทางของเราไม่ได้ปูด้วยดอกไม้สวยๆ จงไปเถิด แม้ว่ามันจะเป็นสิ่งที่บีบคั้นหัวใจเจ้า พ่อเห็นแล้ว ว่าหนามตามเนื้ออ่อนๆของเจ้า เลือดของเจ้า เปรียบดังทับทิมบนใบหญ้าใกล้น้ำ น้ำตาของเจ้าที่ไหลต้องพุ่มไม้สีเขียวเปรียบดังเพชรบนมรกต ที่แสดงความงามเต็มที่ เพื่อมนุษยชาติ จงอย่าละความกล้า เมื่อเผชิญกับความทุกข์ให้อดทนและสุขุม และจงมีความสุข ที่ได้ยึดอุดมการณ์ที่มีค่า ไปเถิด ถ้าเจ้าต้องการเดินตามรอยเท้าพ่อ